ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุบอลครับมื้อนี้พามาเบิ่ง ง่วงมาลำสงัดครับอยู่กลางทงกลางทางคือเก่าครับมื้อนี้เบิ่งกันบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันให้จบเบิ่งกันซีแม่ซีเบอร์ซีรายการ ครับเนาะเอา ราคาสิเป็นไดไลเบิ่งพร้อมกันครับกับหมอลำครับครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณอนันต์สวัสดี FC ของคุณอนันต์ออนทัวร์ FC ของคอกหมอลำที่ติดตาม เป็นประจำทุกคลิปทั้งติดตามเบิ่งทั้งให้กำลังใจอุดหนุนซื้อไปเลี้ยงไปปล่อยกินหญ้านะครับ EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายของเดือนมีนาคมเนาะ
ครับผม
ครับผมนำฝากพี่ต้นน้อง มื้อนี้บ่หลายเบอร์4เบอร์
ครับผม
นะครับ
ครับบัดนี้การรับประกันเฮาครับ
การรับประกันกับระบบสากล โดนถึงเดือนหนึ่งนะครับ
1 เดือน
ครับ
รับประกัน1เดือนทุกแผลเนาะ
ทุกแผลครับ
บัดนี้การส่งได้ไกลไปเลยครับ
การส่ง คลิปนี้นะน่าจะเริ่มเป็นใส่มาตรฐานเดียวก็คือส่งฟรี100 กิโล
อ่ะพี่น้อง
นะครับ
4ตัวนี่มื้อนี้คลิปนี้ครับ
ครับ
ส่งให้ฟรี100 โล
ครับ
ทุกตัวต่อรองได้บ่ครับ
กะต่อรองได้นิดหน่อยเพราะว่า บ่เปิดไว้สูงให้ต่อละ
เอา
บ่หลายนะครับ
มื้อนี้คันมักอยากได้เด้โทรมาเบอร์ใด
ช่องทางการติดต่อกับหมายเลขโทรศัพท์ 0932350470 ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับแล้วก็ Facebook หมอลำสงัดงัวงามนะครับหรือ พี่น้องอยากมาเบิ่งโดยตรงที่บ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศ อำเภอบัวระบือจังหวัดมหาสารคามครับผม
นี่นะครับเด้อ พี่น้องคันได้เบิ่งตัวจริงมาเบิ่งอยู่นี่แหละครับนี่
ครับ ครับ
บ้านกกอก
ครับ
ตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเบิ่งกันตัวแรกครับเป็นงัวปัดแม่บักงี้นี่ครับนี่ แม่ใหญ่แม่ยาว โอ้ ติดโบดจัดๆเลยเนาะ
ครับ
เป็นงัวแม่ม่านบ่ครับจังได
มัน4 เดือน4
คือเป็นเหลี่ยมๆโอ้ท้อง4
เดือนกว่าครับ
เดือน
ครับ
ท้อง4 เดือนก็พอได้ครับนี่
ตัวนี้ท้อง4 เดือนก็พอ KF31 ครับ
ครับ KF31
ครับ
ท้องที่ใดเพิ่น
ท้องที่2ครับ
อ๋อ
ลูกแรกเป็นลูกตัวผู้
เป็นงัวท้องที่2เด้อครับเด้อกับ KF31
ครับ ครับครับ ครับ
ตัวแรกเป็นตัวผู้
ครับ
ท้อง4 เดือนรับประกันท้องเนาะ
ครับ
ตัวนี้รับประกันท้องแน่นอนเด้อครับเนาะความสูงแม่นี่ครับ
ความสูงนี่ก็คือ145จังไดก็เห็นครับ
145นี่เห็นแน่นอนครับ
เห็นแน่นอนครับ
ติดเครื่องดำเต็มได้อพี่น้องเด้อหนานุ่นตูนดี
ครับ
ลำตัวยาวหนังหนาแผ่นหลังกว้างนอกตั้ง ข้อเล็บตรงเขาทาน้ำเต้นน้ำล่างย้อนโอนต้นครับนุ่มเนิ่มดีหมด วันนี้เปิดราคาได้เนาะครับนี่
27,500ครับ
27,500
ครับผม
โอ้เขาทาได้พี่น้องเด้อ ได้ไปนี่พี่น้องก็ ไปกินน่องเลยเนาะ
ครับ
ไปรอกินน่องเลยเด้อครับเด้อรอกินน่องแล้วก็รุ่นเพศเพิ่นเพศใดแต่ว่าตัวก้อนน่ะเพิ่นให้เพศแม่เพศผู้
เพศผู้ครับ
ตัวนี้ถ้าเพิ่นสลับให้ก็เป็นเพศแม่
ครับ
เป็นงัวหนังดีๆได้พี่น้องตัวนี้หนังดีๆ สีก็ออกดำๆมุมๆนี่ล่ะสีแบบนี้ครับแต่ว่าติดเครื่องดำมาเต็มเลยว่าสิขอบตาขอบหูหน้าขา
ครับ
นมเนิ่มนับเตะลำล่างดีครับตัวนี้ช่วงล่างน้ำล่างนี่ยอดนนต้น
ครับ
นี่ครับหางนี่งามดีครับผู้ใดมักงัวหางงามๆเด้อครับเด้อ หางงามหางงาม หางจูดินมับเลยเพิ่นสิบืนไปใส่แล้วครับบัดนี้ หาหมู่บ่ข้างไหน
ก็เป็นงัวลงเศร้าครับ
โอ
ครั้บเป็นงัวบายง่ายอยู่เด้ครับ
เพิ่งลงมา
ครับ
ก็แต่ว่าหางนี่งามดีเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นพี่น้องเบิ่งเพิ่นฝ้อยหาง อ้าวบาดนี้ เบิ่งแล้วล่ะครับปล่อยเพิ่นโลดบาดนี้ปล่อยเพิ่นยางเลย ง้อมันต้องปล่อยยางเบิ่งเอานี่นี่ครับนี่ ยางดีบ่พี่น้องนี่ ครับเด้อ มาจากได้ก็โทรมาเลยครับเบอร์นี้ละ ครับวันนี้มาเบิ่งเบอร์ที่2นะครับเด้อเป็นเพศเมียแม่นบ่
แม่นครับ
อู้แดงงาม แม่นลูกพ่อใดคือสีดีแท้
ตัวนี้น่าจะเป็นลูก KF31 ครับเพราะว่ามันเป็นงัวคู่หนึ่งนะครับ
อ๋อเป็นงูคู
ครับ
นั่นแม่นบ่
แม่นครับที่เห็นนะ
อ่ะพี่น้องอันนี้คือเบอร์ที่2นะครับเด้อ
ครับ ครับ
เป็นลูกสาวเคฟ31
ครับ
อายุจักเดือนครับ
อายุ14 เดือน
14 เดือน
ครับ ครับ
ความสูงนี่ได้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
135ครับ
135เห็น14เดือนโอ้งัวสาวงามไปเป็นฟันน้ำนมครับเมียนี่สีดีคอเชียงขาคอเล็บหนาตาหนังข้อนี่หนาหนาครับผู้มักไปเอาไปเป็นแม่พันธุ์เด้อครับเด้อนี่
ครับ
สวยเลยนี่แม่นี่มาเบิ่งท้ายครับ ท้ายหนาหนาค้นหางใหญ่ๆเด้อครับเด้อนี่ค้นหางใหญ่เครื่องดำ เล็บคอเอาถือว่าตรงดีนะครับเด้อ นี่อีกเลี่ยมนึงครับ หนังดีครับหนังดี บัดนี้เบอร์2นี่เปิดราคาได้ครับ
เปิดราคาอยู่ 19,500 ครับ
19,500 โอ้ลำตัวยาวหนังหนาครับเพิ่นนี่19,500พี่น้องสามารถต่อได้เด้อครับนี่
ครับ
ต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรีอีก100 โลเด้อครับเด้อคลิปเนี่ย พุ่นอ่ะโอ้เป็นตา อยากได้อยู่เด้เนาะเป็นตาเลี้ยงครับงัวตัวนี้เอาไว้ง่ายๆซะ
ครับ คือเราต้องมองอนาคตงัวแบบนี้ครับ
เป็นงัวงามนะครับเด้อ
ครับ
หนังนี่โอ้หยุมติดมือได้นี่เพิ่นนี่ เป็นงัวงามครับนี่ งัวงามราคามันสิต่างกับงัวเนื้อเด้อครับ
ครับ
นี่เป็นงัวงาม นี่แหละครับนี่มันไปคู่กันกับตัวพุ่นเนาะ
แม่นครับคอกเดียวกัน
คอกเดียวกันเอาจูไปหากันเบิ่งบัดเนี่ย
ครับ
นี่เด้อครับนี่เบอร์ที่2เนาะนี่
ครับ
โอ้ราคานี่ ไผได้ไปรับรองว่าถือใจได้เอาไปทั้งคู่แห่งงามพักเด้นี่แม่
ครับ
บ่แม่นฝาแฝดซะติ <laughs> โอ้คืองัวฝาแฝดทั้งนั้นนี่แม่เลยเบิ่งโอ้สวยสวยสวย หยุดไปได้หยุด หนังหนาข้างเนาะ
9,500 ครับ
19,500โอ้เด็ดเด็ดเลยเนาะ
ครับ
เบอร์ที่2ท้ายนี่เปิดตัวนู่นครับนี่ พี่น้องมือหยกเด็กโทรมานะครับเด้อโทรมาเบอร์นี้ละ เบอร์นี้เอาเบอร์ที่3แล้วเนาะ
เบอร์ที่3กับราคาสำคัญครับ
เบอร์ที่3ก็นี่แหละเนาะ
ครับ
เบอร์ที่3เปิดไปราคาได้ครับ
19,500คือกันครับ ครับ
19,500ซ้ำกันกับเบอร์นี้
ครับ
งัวมาคอกเดียวกันนะครับเด้อเบอร์ที่ 3 มาคอกเบอร์ที่2มานำกัน
คอกเดียวกันครับ
เป็นเพศเมียอายุจักเดือนครับ
อายุส่ำกันครับ
อายุสำคัญความสูง135บวก
135ส่ำกัน
แข้งขาดีคือกันติดโบดติดเบิดหลายตัวนี้เนาะ
ครับ
อ้าว ตัวนี้คือเป็นอูอัวขึ้นมาจากจักหน่อยเบิดเบิดจักหน่อยอยู่เลยเนาะ
เบิ้งตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งเด้อ
ตัวนั้นเข้มกว่าแต่ว่าสูสีกันครับพี่น้อง
ครับ สูสีกันครับ
หน้าตางามทั้งสองโต
ลูกวิโก้2 ล้านครับ
โตเบอร์ที่3นี่เป็นลูกสาววิโก้2 ล้าน
แม่นครับ
โอ้โตเบอร์ที่2นั่นลูกสาวสิงเล่
ลูกสาว
โอเค
KF31 ครับ
แม่นเบอร์2ลูกเคฟ31 เบอร์ที่3นี่
ครับ
ลูกสาวของ
วิโก้
วิโก้2 ล้าน
ครับ
โอ้ตัวนี้ถ่ายยกดีดีครับตัวนี้เพื่อน เบิ่งพี่น้องเบิดเพอเวอร์โอ้เครื่องดำค้นหางใหญ่คือกันครับ ข้อนี่ซักดีนะครับตัวนี้ ข้อนี่ตรงแล้วก็ซักน้ำลางงาม มันถ่ายหนาหนาครับตัวนี้ เบอร์ที่3เบอร์ที่2นี่หนังหลาย สองตัวนี่คันเอาไปน้ำกันนี่ก็สิตัวได้หลายเติบ
ก็ต่อได้อยู่ครับผม
ขั้นผู้หางัวไปเลี้ยงนะครับเด้อสองตัวนี้ บ่ควรพลาด ผู้ตั้งคอกใหม่เฮ็ดฟาร์มใหม่เฮ็ดกิจการใหม่ หางัวแบบได้ไปเลี้ยงนี่แหละครับเอางัวสิแหละครับเนี่ยเอาไปเป็นต้นน้ำเลยเนาะ
ครับ
เอาไปเลี้ยงแล้วก็ เอาลูกเอาเต้ามันขยายพันธุ์สืบเอาแนวมันไปครับเนี่ย มันงามไหมครับนี่แม่ปันฝาแฝดได้นี่ ข้อนี่หนาบ่ลื่นกันเลยเนาะ
ครับ
เบอร์2กับเบอร์3อ่ะ เบิ่งอยู่อยากได้ก็จังค่อยโทรมาเบอร์นี่แหละครับผมคันไหนอยู่นี่ละ แม้นว่าเบิ่งตัวจริงก็บ่ผิดหวัง คันมาเบิ่งแล้วเอาเงินมานำ แม่นบ่เงินมันเฝ้าอยู่บ้านก็ได้ครับรับรองว่ามักเอาแท้แน่นอน
ครับ
คันเบิ่งแล้วโอ้งามครับแล้วก็ราคาก็งามนำนี่ พอดีกับราคาเนาะ
ครับ
บ่ถือหรือก็บ่แพงจนเกินไปครับพี่น้อง ถือกว่านี้มันก็สิส่งให้กันบ่ได้เนาะ
ครับ
<laughs> ส่งให้100 โลกับ1,500พุ่นเด้ครับ100 โล โอ้อ้าว มันมีน้อยๆตัวก็เบิ่งดนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อีกตัวเดียว นี่แม่โอ้เด็ดเด็ดเด็ดเลยเบิ่ง โอ้หาได้จังซี่นี่เนาะ ก็อยากมีจัก2-3คู่เด้จังซี่เนาะ ผูกไว้หน้าคือสิสำบายตา
ครับ
มันมีเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเลยครับได้ง่วงงามเสีย
งัว เจ้าของเก่าเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลยครับ
ผู้มักช่วงนี้เนาะ
ครับ
ผู้มักงัวไทยน้อยๆจอยๆไปเลี้ยงไปคุณไว้ก็มีบ่อึดบ่อยากครับผู้มักส่งสีงามๆ จังซี่ก็มีเนาะ
ครับ
ผู้ใดมักแบบใดก็เอาแบบนั้นแหละครับคันมักส่งจังซี่งามๆจักน้อยนี่ก็อันนี้ละ แนะนำเลยครับ2ตัวเนี่ยเบอร์2กับเบอร์3เนี่ย นี่เอา ผูกไว้เด้อครับเด้อบัดนี้สิพาไปเบิ่ง เบอร์ที่
เบอร์4ครับ
4เบอร์สุดท้ายแม่นบ่ครับ
ครับ
ทางไหนครับ
นี่ครับ
โอ้ไปครับพี่น้องไปเบิ่งบัดนี้ โอ้เบิ่งตัวนี้เลยลืม <laughs> มันงามเลยเบิ่งดนเบิ่งได้ งามๆจังซี่ เบอร์ที่4เบอร์สุดท้ายเป็นงัวเพศเมียคือกัน หัวตะไซอันนี้ให้ติ
ครับ
หัวตะไซเมาไห้เด้อครับเด้อโอ้ถือว่าย่างดีย่างงามทรงเหลี่ยมดีจักเดือนแล้วครับนี่
งวดตัวนี้สิเข้าขวบครับ12 เดือนครับ
โอ้สีเอาถือว่าชนปีเนาะ
ครับ
ท้ายหนาเครื่องดำขาดี น้ำล่างเห็น สูงนี้เท่าไหร่ครับ
สูงก็คือ130บวกลบอยู่หรอก
สูง130บวกลบอ่ะ
ครับ
ราคาเปิดร้านไหมครับนี่
ราคาเปิดไว้อยู่ 15,000ครับ
15,000
ครับ
อ่ะพี่น้อง15,000ได้ครับเด้อ เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์สุดท้ายนี่พี่น้องเอาร่วมกันด้วยก็ได้เนาะ
แมนครับ
มื้อนี้เด็ดๆเลยครับพี่น้องจับไว้เลยครับนี่เพราะว่าใส่นี่เมาจับไปดีเพิ่นสิดีเล่นบ่
ครับเพราะว่าเป็นงัวเขาเจ้าปล่อยอยู่
นี่
ปล่อย ใช้ลวดไฟฟ้าไหม
เหยียบไปก็ได้ตัวละ ผมเหยียบไปตัวนี้เหยียบไป
ได้อยู่ครับเป็นงัวแยกแม่มาครับ
โอ้ยาง
ครับ
ปันงัวล้านโดด นี่ครับเอาสูงกัน135บวกเนาะ
ครับ
โอ้สามตัวนี่สูสีกันเด้
สูสีกันครับ
แต่ว่าตัวนี้สิบ่งามงามบ่สู้เขาปานใดเนาะ
แมนแมนครับ
แต่ราคาก็ต่ำกว่า
ครับ
นี่ครับ15,000ต่อรองนิดหน่อยแล้วก็ส่งฟรีอีก100 โล
แมนครับ
มั้ยครับมื้อนี้หมอลำสงัดนี่4ตัวมิตาเด็ดๆเลยครับตัวแรกนี่แม่ม่านบักจางโก้เนาะ
ครับ
แม่ม่านใหญ่ขนาดเลยพี่น้องใหญ่เงา และแม่สาว2โคมนั่น เด็ดเลย เอา ขอบคุณ FC พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม บ่สิอันนั้นเอาทั่วไปทายใส่คลิปใดก็สร้างเนาะนำให้การสนับสนุนให้กำลังแรงอกแรงใจมาอย่างดีโดยตลอดครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อมารับสงัดครับถ่ายคลิปมียังอีกบ่
ก็ถ้าคลิปก็ คือ ทุกตัวต่อรองได้ครับแต่ว่าหน่อยหลายจังเว้ากันอีกเทื่อนึงเพราะว่าค่ารถค่าลาก็คือหมอลำสิต่อไปสิเอาเป็นมาตรฐานเดียวเพราะว่าค่าน้ำมันก็บ่ลงคืองัวเด้ <laughs> ครับก็เลยสิส่งฟรีให้พี่น้อง100 โล100 โลนี่ก็
100 โลแรก100 โลกับ1,500
1,500ครับ
คันผู้ใดอยู่บ่ถึง100 โลก็ได้รับฟรี
แม่นครับ ครับก็เบิ่งแล้วติดตามแล้วก็พี่น้องก็ช่องทางการติดต่อก็อยู่หน้าจอนะครับ
ครับผมครับผม
ให้พี่น้องมีความสุขปลอดภัยปลอดโรค มีความสุขถึงหวยรวยเบอร์มีโชคสุผู้สุขคนกันแล้วกันเด้อครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะคลิปนี้ผมอนันต์ทั่วมารับสงัดสวัสดีครับ
ครับผม